3 ครั้ง แต่ว่าพยายามยืนไม่ให้ถึงขอบ ซ้ายกลางขวา แล้วก็วัดทั้ง3ตำแหน่งว่ามันได้องศาประมาณเท่าไหร่ แล้วไม่เอาค่าเฉลี่ยนะครับ บางคนแบบวัดซ้ายได้เท่าไหร่วัดกลางเท่าไหร่วัดขวาเท่าไหร่เอามาบวกกันแล้วหาร3ไม่ใช่นะ ถ้าค่ามันคลาดเคลื่อนห่างกันมากๆเนี่ยถือว่าที่ดินที่นั้นน่ะ ไม่เหมาะที่จะสร้างบ้านฮวงจุ้ย เพราะว่าขนาดทิศยังไม่เสถียรเลยถนนเป็นเส้นตรงแต่วัดซ้ายได้ทิศหนึ่งวัดขวาได้ทิศหนึ่งวัดกลางได้ทิศหนึ่ง อันนี้อนุโลมให้ไม่เกิน5องศา เพราะว่าที่อนุโลม5องศาเพราะเผื่อเราไม่ชำนาญในการใช้เข็มทิศ แต่ถ้าเกิดคนใช้เข็มทิศชำนาญเนี่ยจริงๆไม่เกิน3องศาครับ มันไม่ควรเกิน3องศาศิษย์ใหม่นี่ให้ไม่เกิน10เลยอะ แต่ถ้าเกิดว่าวัดซ้ายกลางขวาเนี่ยถ้ามันไม่เกิน5องศาจริงแต่มันอยู่คนละทิศล่ะ เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ที่พูดทิศให้ฟังว่าอะไรเพื่อให้ดูไงอย่างเช่นทิศเหนือที่2เนี่ย ทิศหนูก็คือ3 5 2.5 ถึง 7.5 ใช่ไหม แต่ถ้าวัดข้างหนึ่งได้353ไปวัดอีกข้างหนึ่งได้351คนละทิศเลยนะเหนือ1กับเหนือ2เลย ซึ่งหมายความว่าไงครับ บ้านนี้ไม่น่าสนใจละแนวบอดแนวบอดชัวร์ๆแนวไม่มีพลังไร้พลัง แสดงว่าบ้านนี้ไม่ต้องเสียเวลาเชิญอาจารย์ไปดูครับ ประหยัด ถึงจะไม่ได้ถึงจะทำบุญน้อยลงแต่อย่างน้อยก็คือประหยัดทั้งเวลาทีมงานประหยัดทั้งเวลาเราเองและ ประหยัดเวลาอาจารย์ด้วยอย่างน้อยเราวัดให้มันตรงแล้วให้เขาไปดูทำเลไงที่บอก ให้เขาเลือกทำเลอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้ละ แต่ถ้าเกิดเป็นเหมือนกัน แต่ว่า ห่างกัน10องศา แต่ยังอยู่ในที่เดียวกันนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้เหมือนกัน ใช้ไม่ได้2อย่าง อย่างแรกตัวเราเองแหละใช้ไม่ได้ <laughs> ยืนยังไงให้วัดทิศไม่ตรงกันเลย อย่างที่2คือ พื้นที่พลังไม่เสถียรเข็มทิศเลยแกว่งง่าย แต่ว่าคำว่าเสถียรไม่เสถียรดูจากอะไรรู้ไหมถ้ายืนถนนแล้วเงยหน้าไปแล้วตรงเข็มทิศเรามีสายไฟพอดีเลยเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้วนะถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อยครับเพราะว่าสนามแม่เหล็กของสายไฟเนี่ยตัวเองเจอมาเองตอนแรกไม่สนใจ หลังๆพอสังเกตเลยจริงนะเพราะว่าถ้าเรายืน ให้เข็มทิศเราอยู่ข้างล่างสายไฟพอดีเนี่ย กับถอยออกมาอีกนิดเดียวเองทิศเบี่ยงเลยนะ คนละทิศเลยนะครับ สภาพแวดล้อมฉะนั้นเวลาใช้เข็มทิศวัดบ้านเนี่ยนอกจาก จะยืนให้ถูกต้องแล้ว เราต้องดูสิ่งที่อยู่รอบตัวได้อย่างเช่นมีเสาอยู่ข้างๆเราวันนี้บางทีสนามแม่เหล็กมันสูงถ้าเป็นเสาธรรมดาไม่เท่าไหร่แต่ว่าเวลาเสาที่มีไฟด้วยเนี่ยสนามแม่เหล็กมันแรงครับขนาดไม่มีเสายืนใต้สายไฟอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นสายไฟแรงสูงเลยนะสายไฟธรรมดา ไอ้330โวลต์ธรรมดาที่แจกจ่ายออกมาเนี่ยยืนข้างใต้เข็มทิศก็เบี่ยงแล้วระหว่างถอยหลังมาหน่อย ฉะนั้นในการวัดบ้านเนี่ยนอกจากที่จะยืน3ตำแหน่งแล้วยังต้องสังเกตรอบตัวด้วยถึงบอกว่าอาจจะไม่ต้องเป๊ะว่าซ้ายสุดขวาสุดกลางตรงกลางเงี้ยขยับหน่อยก็ได้ให้มันพ้นจากแนวที่ทำให้สนามแม่เหล็กเนี่ยมารบกวนกับเข็มทิศเรา อันนี้เตือนเพราะว่าบางทีไม่สังเกตไง เป๊ะตามตำราเลยรุ่นพี่แนะนำให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เลยแต่ไม่ทันดูเลยนะมุมนี้อยู่ใต้สายไฟพอดีแต่มุมนู้นไม่มีสายไฟคราวนี้ทิศโดดกัน 15-16 องศาเลย แต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าทิศมีพลังไม่ดีเรายืนไม่ดีเองนะให้สนามแม่เหล็กรบกวนขณะวัด การที่จะบอกว่าทิศมีพลังไม่ดีไม่เสถียรเนี่ยคือต้องปราศจากการรบกวนจากสนามแม่เหล็ก รอบๆตัวอันนี้จะบอกได้ทิศพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีอาถรรพ์ครับถ้าเจอทิศแกว่ง และไม่ค่อยเจอแต่ก็ยังเจอบ้างก็คือเข็มทิศอย่างนี้เลย สะบัดซ้ายขวาตลอดเวลาเลยไม่นิ่งอันนี้กรณีเข็มทิศไม่เสียนะ <laughs> บางทีเข็มทิศมันเสีย แต่เข็มทิศเสียมันจะกระดกขึ้นลงมากกว่าแต่ถ้ามันสะบัดซ้ายขวาตลอดเวลา ที่ดินแปลงนี้ไม่น่าอยู่แล้วไม่ต้องเสียเวลาวัดต่อเลยครับ ถ้าถอดรองเท้าไว้ก็ทิ้งรองเท้าไว้อย่างนั้นนะหนีออกมาก่อนเลยครับ ไม่ใช่อัปมงคลธรรมดาแสดงว่าเป็นอาถรรพ์ครับอาจจะมีภูตผีวิญญาณหรือพลังหยินค่อนข้างสูงครับ พวกนี้จะเจออย่างเช่นสุสานเก่าสนามรบเก่า สนามรบโบราณเราไม่อาจจะไม่รู้ว่าเป็นสนามรบโบราณแต่เข็มทิศที่ทำพิธีประจุพลังมาเนี่ยจะเตือนชัดเจนเลยเข็มทิศทั่วไปไม่แสดงอาการ เคยลองแล้ว เอาเข็มทิศที่มันแสดงอาการออกมาเนี่ยก็ยังเข็มทิศก็ยังใช้ได้งานปกติแต่ถ้าอาถรรพ์แรงมากๆเนี่ยเข็มทิศพังเลยครับ ไม่เคยเจอเหมือนกันแต่ทีมงานอาจจะเจอบ่อยกว่าผมอะผมไม่เคยเจอก็คือเข็มทิศมันหมุนอย่างเงี้ย คล้ายๆในหนังเลยใครดูหนังโปเยโปเย <laughs> เวลาหัวหน้าผีออกมานี่เข็มทิศหมุนไม่หยุดเลย ไม่ใช่ไม่มีนะมีจริงครับแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้เจอง่ายๆขนาดนั้นพื้นที่ที่อาถรรพ์แรงขนาดนั้นน่ะส่วนใหญ่เราก็จะเจอสะบัดซ้ายขวาไม่ยอมหยุด ยิ่งแบบบางคนสะบัดสะบัดสะบัดหุ้ยอาถรรพ์แรงอาถรรพ์แรงคนอยู่ข้างๆมึงหยุดสั่นก่อนดิ <laughs> ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆบางทีตื่นเต้นไงตัวสั่นเลย <laughs> ตัวเองไม่รู้สึกตัวสั่นเลยโอ้โหอาถรรพ์แรงมากนะคนยืนข้างๆมองตาเหล่ตามองมึงยืนนิ่งๆก่อนเถอะ ไอ้นี่ก็เจอด้วยตัวเอง ไปด้วยกันไปฝึกด้วยกัน ตื่นเต้นจัดไงยืนสั่นโอ้โหยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆนะ <coughs> อันนี้ถ้าเจอพวกประเภทนี้ นะพยายามหนีออกมาเลยครับ หนีออกมาเลยแต่พวกเรามีผ้าคาตาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าออกไปวัดที่เนี่ย ต่อให้ไม่ได้ไปดูให้คนอื่นนะหาที่ให้ตัวเองอ่ะเราไม่รู้ว่าเจ้าของที่แรงหรือเปล่าอย่าลืมคล้องผ้าไปด้วยนะ ตั้งแต่ก็ออกจากบ้านเลยนะไหว้ครูอธิษฐานอาจารย์ให้ที่มาแล้วอยากได้ที่ดินที่ถูกต้องวันนี้จะไปสำรวจแล้วขอครูบาอาจารย์ลงมาประทับหน่อยช่วยปกป้องไม่ให้เจอสิ่งเลวร้าย หรือสิ่งเลวร้าย ก็เตือนให้หนีออกมาอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปครับ แต่อย่าบอกว่าอาจารย์ช่วยดูหน่อย <laughs> ดูเป็นหน้าที่เราแล้วครับ ไม่งั้นเขาคงไม่สอนวิชามา เข็มทิศสะบัดอีกอันนึงถือว่าอัปมงคลไม่เยอะครับคือกระดกขึ้นลงตลอดเวลา แบบไม่นิ่งอ่ะแต่ต้องดูด้วยนะว่าเข็มทิศไม่เสียนะไปใช้ที่อื่นปกติแต่พอถึงที่แปลงนี้อยู่ดีมัน เคาะตลอดเลย ยิ่งแบบกำหนดจิตกำหนดลมหายใจให้สงบนิ่งเท่าไหร่ยิ่งกระดกแรงนี่แสดงว่าใช่แน่นอนครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่อาจารย์เตรียมให้เราก็คือสื่อ ระหว่างตัวเราเพราะว่าเขาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเราเป็นอุปกรณ์ประจำตัวถ้าเจอแบบนี้ถอยเหมือนกันแต่ไม่น่ากลัวเท่ากับสะบัดซ้ายขวานะ ถอยออกมาได้เลยครับที่แปลงนี้ไม่ต้องเสียเวลาดูเลย ไม่สนใจด้วยว่าทิศอะไรยังไม่ทันเล็งว่าทิศอะไรเลยแต่ถ้าเห็นมันกระดกแล้วก็ไม่ต้องวัดต่อแล้วไม่ต้องเสียเวลาครับเพราะว่ายิ่งอยู่นานมันก็ยิ่งเข้าตัวเรา ประเภทนี้ อาจารย์ฮวงจุ้ยถึงพกเข็มทิศไปด้วยตลอดสมัยโบราณนะครับจะเข้าพักยังต้องหยิบเข็มทิศมาดูก่อน เพื่อตรวจสอบพลัง พวกนี้แต่ว่าไม่มีเด็กของที่ประจุพลังไม่ได้มีแล้วมาหมดไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะทำเพิ่มหรือเปล่าถ้าเพิ่มก็ต้องรออาจารย์ไปวางไว้ในห้องพิธีครับ ได้พอได้มาปุ๊บพอวัดเนี่ย อันนี้คือกรณีที่ดินเปล่านะซ้ายกลางขวาแต่ถ้าเกิดเจอถนนโค้งล่ะ ทำไงซ้ายกลางขวาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเราใช้แนวถนนเลงนี่ชัดเจนเลยซ้ายทิศหนึ่งกลางทิศหนึ่งขวาทิศหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเจอถนนโค้งเราต้องวัดอยู่แล้วเพราะถนนโค้งคือเข็มขัดหยกใช่ไหมเรียนพื้นฐานมาถนนโค้งที่โอบเรานะไม่ใช่อยู่ข้างนอกโค้งนะเราต้องอยู่ในโค้งใช่ไหม ถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นอัปมงคลอยู่แล้วไม่ต้องเสียเวลาวัดแต่ในโค้งเนี่ยเป็นเข็มขัดหยก เราต้องวัดเพราะว่าถ้ามันได้ทิศที่ดีเนี่ยเราก็ได้เบิ้ลสภาพแวดล้อมโดยที่เราไม่ต้องไปสร้างถนนเองมันเป็นเข็มขัดหยกธรรมชาติไม่ธรรมชาติดิเข็มขัดหยกที่ กรมทางหลวงหรืออะไร <laughs> เขาสร้างไว้ให้เรานะวัดตรงกลางอย่างเดียวครับ แต่อาจจะไม่ใช่ตรงกลางเสมอนะเราต้องจินตนาการว่าเราต้องรู้ขอบเขตที่ดิน อันนี้เราต้องมีความรู้เยอะหน่อยละ เราต้องจินตนาการว่าเราจะต้องสร้างบ้านตรงไหน ฉะนั้นเราก็ยืนในตำแหน่งที่เราคิดว่าเราจะสร้างบ้าน แล้ว ตั้งฉากไป แต่ว่าก็ต้องวัด3ตำแหน่งเพื่อความปลอดภัยก็คือฝั่งเดียวกับที่ดินที่เราสนใจฝั่งตรงข้ามกับที่ดินที่เราสนใจ ตำแหน่งที่3นี่เสี่ยงหน่อยครับยืนกลางถนนเลย แล้วอาจารย์นี่บ่อยด้วยนะครับอาจารย์ไปดูประเภทนี้ให้เรา บางทีก็ทีมตามหรือคนขับรถเนี่ยต้องไปยืนถนนเพื่อโบก <laughs> รถบอกว่าหยุดแป๊บนึงขออาจารย์วัดก่อน อย่างเงี้ย หน้าอะไรนะใกล้กลางไกล วัด3ทิศแล้วมาดู ถ้ามันทิศมันไม่ต่างกันเยอะไม่เกิน5องศาเพื่อความปลอดภัยไม่เกิน3องศา แล้วมันตรงกับทิศที่ท่านอาจารย์ให้เราไปหาเนี่ยแสดงว่าทิศนี้น่าสนใจละแต่อย่าเพิ่งรีบซื้ออย่าเพิ่งรีบทำสัญญานะ แค่เข้าคิวเชิญอาจารย์แล้วก็ให้อาจารย์ไปตรวจซ้ำเพื่อความปลอดภัยเพราะถ้าทำสัญญาซื้อไปแล้วบางทีถ้าเกิดทำสัญญาปุ๊บเขาไม่คืนเงินมัดจำเอาเงินไปทำบุญยังจะดีสักกว่าใช่ไหม อย่างเงี้ย เชิญอาจารย์นะถ้าในกรุงเทพก็ ติดต่อที่แตงครับต่างจังหวัดก็พี่รอนถ้าเจออย่างเงี้ยก็วัดก่อนถ้าได้องศาที่อาจารย์ระบุ แล้วค่อยเชิญ ตอนนี้ยังไม่รวยมากทำบุญบ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับฉะนั้นให้สร้างบ้านให้เสร็จ อยู่อย่างถูกต้องฮวงจุ้ยเงินไหลมาเทมาค่อยเริ่มทำบุญ ไม่ก็ไม่สาย แต่ไม่ใช่ระหว่างทางไม่ทำเลยนะเล็กๆน้อยๆทำไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือกรณีที่ดินเปล่าค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเพราะว่ามันจะวัดยากกว่าเพราะมันมีเป้าให้เล็ง แต่ถ้าเกิดเรา ทำตัวให้ถูกต้องตามมาตรฐานก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอก เพราะยังไงสุดท้ายเราก็ไม่ได้ซื้อทันทีอยู่แล้วเรารอเชิญท่านอาจารย์เนาะ ถัดมาที่ต้องใส่ใจก็คือเรากลับไปยืนที่ที่ดินเปล่า ไปยืนตรงกลางเลยนะที่ดินที่เราสนใจถ้าวัดทิศอิงได้แล้วนะไปยืนที่ตรงกลางครับ แล้วเราสังเกตสิ่งที่อาจารย์สั่งเพิ่มอาจารย์สั่งน้ำกับภูเขาใช่ไหม โดนทุกคนใช่ไหมต้องมีน้ำเธอต้องอยู่บ้านนี้และต้องมีน้ำที่นี่มีภูเขาที่นี่อาจารย์จะพูดอย่างนี้น้ำมองไม่ค่อยเห็นเพราะอะไรเพราะว่าในที่ดินเรามองเงี้ยน้ำมันจะอยู่ต่ำใช่ไหมครับ บางทีมันอยู่ไกลเรามองไม่เห็นแต่ภูเขาเรามองเห็นได้จากที่ดิน เราก็ยืนเล็งเลยว่าทิศอิงมันใช่ละมันมีภูเขาอยู่ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกหรืออะไรก็ตามที่อาจารย์สั่งมาหรือเปล่า เราก็ยืนที่กลางที่ดินแล้วเล็งเลย ว่ามีภูเขาไหม ถ้ามีโอ้โหต้องรีบเชิญอาจารย์ไปดูเลย ว่าเผื่อมันไม่ได้แต่บางทีมีภูเขาจริงนะแต่ภูเขาเป็นลักษณะอัปลักษณ์อยู่แล้วเดือดร้อนก็มีนะครับถึงบอกยังไงก็ต้องเชิญอาจารย์ เจอเป๊ะทุกอย่างเจอภูเขาเจออะไรปรากฏว่า รูปทรงอัปมงคลกับมงคลนี่ห่างกันแค่นิดเดียวเองนะ บางทีเราอ่านตำราเราคิดว่ามันเป็นอย่างนี้แต่จริงๆมันไม่ใช่ก็มีครับเพราะว่าเราขาดประสบการณ์เรื่องพวกนี้ ฉะนั้นพวกนี้พอเจอ ทิศอิงได้มีภูเขาอยู่ในทิศทางกำหนดมีน้ำอยู่ในทิศทางที่กำหนดก็ให้รีบเชิญอาจารย์เลยครับ ให้รีบเชิญอาจารย์ไปเช็คซ้ำแต่ก็อย่าเพิ่งรีบทำสัญญานะ พวกเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะได้อาจารย์ท่านจะได้ออกแบบบ้านออกแบบอะไรให้ ถ้ามีน้ำจริงธรรมชาติได้จะดีที่สุดครับแต่ยุคปัจจุบันโดยเฉพาะในประเทศเราเนี่ย ภูเขาหาง่ายกว่าน้ำใช่ไหมครับหมายถึงภูเขาที่ถูกต้องนะยืนจากที่ดินเนี่ยหาง่ายกว่าน้ำเพราะว่าน้ำมันต้องเล็งเยอะ ฉะนั้นถ้าเจอภูเขาเราสร้างน้ำจำลองได้ครับสร้างภูเขาจำลองไม่ไหวหลายตังค์ น้ำจำลองก็แค่ขุดที่ดินใช่ไหมทำเป็นบ่อน้ำเติมน้ำพุน้ำผุดอะไรหรือไม่ก็ตั้ง เดี๋ยวนี้อะไรนะที่เป็นอ่างใหญ่ๆเนาะ เป็นชามใหญ่ๆแล้วทำน้ำพุ6สายน้ำพุ9สายอย่างเงี้ย ยังพอทำได้แต่ภูเขาเนี่ย ทำไม่ได้ ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้แต่มันใช้ตังค์เยอะครับถมดินถมอะไรซื้อที่เพิ่มเพื่อจะถมภูเขาเนี่ยถ้าเจอพวกเนี้ย ถ้าได้ภูเขาก็เอาภูเขาก่อน ไม่ได้น้ำก็ไม่เป็นไรขุดเอาเองได้แต่ที่ต้องใหญ่พอ แต่บางทีไม่มีเลยครับ เพราะว่าเมืองไทยหายากแต่ว่าได้ทิศอิงตามที่บอก ไม่มีภูเขาก็ยังให้เชิญอาจารย์อยู่นะ เพราะบางทีอาจารย์อาจจะไม่มีวิธีแก้ให้เพราะว่าบางทีถ้าเราไปหาภูเขาบางทีหา20 ปียังหาไม่ได้เลย อย่างเงี้ยต้องมีภูเขายุคนี้ต้องมีภูเขาทิศใต้ใช่ไหม ทิศใต้จากที่ดินที่เราจะซื้อ อย่างเงี้ย บางจังหวัดมีก็เป็นทั้งจังหวัดเลย มีก็จะมีเยอะมากถ้าไม่มีก็คือไม่มีเลยดังนั้น ถ้าทิศได้ไม่มีภูเขายังไงก็ลองเชิญอาจารย์ไปดูก่อน แต่ถ้าทิศไม่ได้ ไม่ต้องเสียเวลาเชิญ แต่ถ้าเกิดยังมีเวลาอยู่ทิศได้แต่ภูเขายังไม่ได้ ก็ยังแนะนำให้ลองหาไปเรื่อยๆแต่จดไว้ก่อนว่าไอ้แปลงเนี้ยใช้ได้ จนหาจนไม่ไหวละ ยังไงก็หาไม่ได้ละหามา 2-3 ปีก็หาไม่ได้แล้วแต่แปลงนั้นยังไม่มีคนซื้อ ก็ลองสุ่มเสี่ยงเชิญอาจารย์ไปตรวจดู แล้วทำนะ อันนี้คือวิธีวัดแบบที่ดินเปล่า ถัดมาบางทีเราไม่ได้ซื้อที่ดินเปล่าเนาะหลังๆ หรือ อะไรนะ อยากจะวัดบ้านปัจจุบันว่าบ้านเราอิงทิศอะไร หรือซื้อต้องการซื้อบ้านสำเร็จเพราะว่า รอไม่ไหวหลังแรกขอซื้อแบบสำเร็จแบบไปก่อนเดี๋ยวพอมีตังค์เดี๋ยวค่อยไปซื้อที่ดินเปล่าสร้างบ้านของตัวเองทีหลัง นะครับในการวัดบ้านนะทาวน์เฮาส์ พวกนี้ วัดง่ายกว่าหน่อยหนึ่งเพราะว่าเรามีอาคารให้เล็งไม่ต้องเสียเวลาครับ เอาแบบมาตรฐานก่อน บ้านส่วนใหญ่จะหันหน้ามาที่ถนนใช่ไหมครับ ส่วนใช้ว่าส่วนใหญ่แต่บางบ้านเนี่ยมีถนนอยู่ตรงนี้ นะ แต่ฉันจะเปิดบ้านด้านข้างฝั่งถนนไม่เปิดเพราะจะสร้างบ้านติดถนนไม่ต้องการให้คนเข้าได้ทำรั้วอยู่ข้างหนึ่งแล้ว ขับรถเข้าไปตรงๆแล้วเข้าจากด้านข้าง กรณีอย่างนี้ นะครับถ้าเราเจอแบบนี้ไม่ว่าจะบ้านประตูอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านข้างเนี่ยในการวัดทิศอิงบ้าน กรณีของพวกเรานะไม่ใช่พิเศษให้ดูจากแนวถนนเป็นหลัก เพราะพลังมาจากถนนครับ แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขว่าบ้านที่เปิดด้านข้างเนี่ย ถ้ามีถางกว้างก็จะนับด้านข้างได้แต่ในกรณีเราถือว่า เช็คคร่าวๆเบื้องต้นฉะนั้นเราอย่าเพิ่งสนใจเรื่อง อะไรนะมีถางกว้างแล้วเปิดด้านข้างได้อันนั้นเป็นหน้าที่ของ ทีมงานท่านอาจารย์ไปวิเคราะห์ว่าได้หรือเปล่าฉะนั้นเวลาเราเจอบ้านประเภทนี้ นะให้เราดูจากถนนเป็นหลัก นะแต่กรณีมีอาคารขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้วัดซ้ายกลางขวาของพื้นที่ละ เราจะมุ่งเน้นที่ตึก เป็นหลักเพราะบางทีตึกมันวางไม่ตรงวางเอียงแต่โดยส่วนใหญ่ไม่มีเขาวางเอียงหรอกครับส่วนใหญ่จะวางตรงๆกับถนนใช่ไหม ฉะนั้นเราก็จะใช้มุมซ้ายมุมขวาแล้วก็ตรงกลางของตึกที่เราตึกหรืออาคารที่เราจะดูว่ามันเป็นบ้านอะไร ต้องวัด3ตำแหน่งเหมือนเดิมเพราะว่าการวัด3ตำแหน่งเพื่อเช็คสภาพพลังงานหรือดูว่าเราวัดแม่นหรือเปล่าด้วยเพื่อไม่ให้ผิดพลาดไม่ให้ประมาท ดูซ้ายกลางขวาหลักการเหมือนเดิม3-5 องศาเท่านั้น แล้วตรงกับทิศ ที่ ท่านอาจารย์ให้หาหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านที่อยู่แล้วก็ดูว่ามันตรงกับองศาอะไรแล้วก็ไปดูเปิดเอกสารดูว่ามันตรงกับบ้านอะไรมีราศีไม่มีราศีถ้าไม่มีราศีแนะนำให้พยายามหาบ้านหลังใหม่ครับ มันทำฮวงจุ้ยยากกว่าไง เป็นเท่าตัวเลย ใช้เงินเท่ากันแต่ความลำบากต่างกันเยอะมากครับ หมายถึงถ้าใช้เงินเท่ากันนะแต่ถ้าโดยส่วนใหญ่ใช้คำว่าต้องใช้เงินเยอะกว่า ต้องแก้อมรเยอะกว่าต้องทำสมบูรณ์กว่า ฉะนั้นต้องมีบ้านราศี แน่นอนนะต้องใช้หลักพื้นฐานพวกนี้เราพูดถึงวิธีวัดเข็มทิศอย่างเดียว เวลาถือวิธีถือเข็มทิศ